สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ yakorn พาเพื่อนๆเข้าสวนเก็บสตรอเบอรี่นะคะ สตรอเบอรี่มาดูกันสิว่า yakorn จะเก็บได้เยอะเท่าไหร่วันนี้นะคะ เรามาลุ้นกันนะฮะ เมื่อคืนนี้ yakorn มาเก็บตัวทาก ได้ประมาณสัก 2 กิโลอะ ตัวทากเอาไปปล่อย เอาเขาไปปล่อยที่อื่นนะคะ อันไหนมันตกดินเนี่ย เห็นไหมเนี่ย เห็นไหม เห็นไหมเนี่ย มันมาเฝ้าอยู่แล้วเนี่ย เห็นไหม น่าเกลียดมากเลยตัวอันเนี้ย แล้วมันทำให้สตรอเบอรี่เสียพี่น้องเห็นไหม เนี่ย ตัวมันอยู่เนี่ย มันเฝ้าอยู่นี่เห็นปะเนี่ย เกลียดมันมากเลยตัวเนี้ย เอามันไป มันมาทำให้สตรอเบอรี่ yakorn เสียพี่น้องนี่เห็นไหม เสียหมดเลย อย่างเงี้ย ตัวทากมันมากินนะคะ ทำไม yakorn ต้องรีบเก็บออก นี่ลูกสวยๆ ถ้าตัวทากไม่กินมันก็สวยเงี้ย เห็นไหม ครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกับ yakorn นะว่า yakorn จะเก็บได้มากเท่าไหร่ อุ้ย ปวดหัวเข่าพี่น้องเอ้ย ปวดหัวเข่าหลาย นะคะ นะคะ นะ ขอตั้งกล้องแป๊บหนึ่ง มันจะได้สนุกเก็บหน่อย กล้องไม่ตั้งไม่สนุกเก็บ สตรอเบอรี่ลูกโตๆ พี่น้อง ลูกไหน ลูกไหนไม่สวย yakorn ก็ทิ้งไปเนาะ นี่ค่ะ ตรงนี้ มุมนี้เยอะมากเลยพี่น้อง ซุมนี่ปานไว้หน่อยจ้ะ นี่ป่าลูกเล็กนะคะ เยอะมากเลย เนี่ย เอาหมดเนี่ย เดี๋ยว โอ้ย ขาดมาทั้งยวงเลย ยังไงเนี่ย นี่ลูกไม่สวย ตัวทากกินด้วย ทิ้งไป นะ พี่น้อง ป่านี้เยอะมากเลยอะ เห็นไหม พี่น้อง โอ้ย นะคะ เยอะมาก หมากดก ปีนี้ดกอีหลี อันนี้พันธุ์หน่วยหน่อย ถ้าตัวทากบ่มากวนนี่แฮงสิคักนี่ ฮอยมันเจาะละหน่อยนึงนี่ แล้วไปปาดออกเอา หวานหวานค่ะนี่ นะคะ ปีนี้ลูกหวานมาก นี่ค่ะ น่ะ อย่างนี้เขากินหมดแล้วนี่ น่าเสียดายเนาะ เขากินหมดแล้วนี่ เห็นไหม ต้องทิ้ง ปล่อยไว้ไม่ได้ ตัวทากเยอะจริงๆ พี่น้อง โอ้ย ก่อนพาพี่น้องชมก่อนค่ะ หลายแฮง โอ้ย สตรอเบอรี่ yakorn ปีนี้หลายแฮงพี่น้องพุ้น เต็มอยู่ค่ะนะ นะคะ นะ มา พุ้น พี่น้อง ค่ะ พุ้น ไปพุ้น เนาะ ค่ะ อันนี้พันธุ์ลูกใหญ่ เดี๋ยว yakorn ขอโอกาสเก็บก่อนนะเพื่อนๆ จ้าพี่น้อง ผลงานเก็บสตรอเบอรี่วันนี้ สดๆ จากสวนของเราเอง ได้เต็มกะละมังเลยจ้า ได้หลายแฮงพี่น้อง <coughs> กะละมังบักใหญ่ เต็มเลยจ้า จากสวนน้อยๆ เนาะจ้า ฮะ มาเด้อ มาเด้อ ผู้ใดอยาก จ้าพี่น้อง yakorn พาพี่น้องมาเก็บถั่วลันเตาจ้า หลังจากเก็บสตรอเบอรี่แล้วเนาะ เฮาก็มาเก็บถั่วลันเตาต่อพี่น้อง นี่นะคะ มันสุก มันถ้าซ้ำนี่มันพอเก็บแล้วจ้ะนี่ มันได้ในซ้ำนี่แล้วมันสิหวานนะคะ นี่ นะคะ ดก ดกแฮง มาพี่น้อง yakorn ว่าจะเอาตะไคร้มาตัดเอาได้นี่ พัดลืม ขึ้นไปตั้งเฮือนมันลืมซะเมื่อกี้นี่ก็ได้ โอ้ย เที่ยวขึ้นเที่ยวลงอยู่จักส่งใด อะ มันต้องเอาตะไคร้มาหนีบออก มันยังสิได้งามจ้า เนี่ย หนีบเอา ดกหลายหลายหลายคักพี่น้องเอ้ย หน่วยน้อยซ้ำนี่บ่ทันพอเก็บค่ะ มันบ่มีเม็ดนะคะ ถ้าให้มันมีเม็ดก่อนเนาะจ้ะ ต้องเป็นจั่งซี้จั่งสิพอเก็บนี่ จ้ะ นี่ จั่งซี้ อันนี้ซุมนี้พอเก็บค่ะนี่ นี่พอเก็บแล้วจ้ะ หลายแฮง ดกดกพี่น้อง เดี๋ยวนี้ก่อนสิเข้าได้ละพุ้นนะ จอดกันเลยพี่น้อง ได้สิเข้าป่าได้ละบัดนี้ เอ้า พาพี่น้องไป อุ๊บ หาวิธีตั้งกล้องสวยๆ ก่อนเด้อ เก็บสวยๆ ให้เบิ่งก่อนเด้อ อย่าเพิ่งลายตาเด้อพี่น้อง อย่าเพิ่งลายตาเด้อจ้า กะคักกะหยัง เนี่ย ฝนก็ตก แซงแซะ แซงแซะอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้ย เนี่ย หนีบไปเลยค่ะ อย่างนี้นะ นั่นคือมีดกับบ่เข้า ต้องเอาตะไคร้มาหนีบครับครับครับเอาเนี่ย หนีบบ่เข้า หนีบบ่ได้พี่น้อง บ่ทันใจ เออ เอามือดึงเอาโลดเนาะ อันนี้ลันเตาพันธุ์ชูก้าเด้พี่น้อง พันธุ์น้ำตาลจ้า พันธุ์น้ำตาลหวานหวาน หวานแฮงนี่ ต้องได้ในจังซี่ เอามันสิแซ่บเนาะค่ะ เอามันเป็นจังซี่ บุป่านำกันเลยพี่น้อง บุป่าถั่วลันเตาด้วยกันเลยจ้า เนาะ ถ้าให้พี่น้องเบิ่ง บ่ให้พี่น้องเก็บนำดอก มันหกโพด เดี๋ยวก่อนสิหมุนเข้าไปเด้อค่ะบัดนี้ เดี๋ยวสิหมุนเข้าไปเก็บเนาะค่ะ เอาถ้ามาลุ้นกัน บาด yakorn เก็บแล้วเด้อ สิได้ส่ำใด อึ๊บ แต่หมากถั่วอักลากอยู่ นะพี่น้อง เข้าสวนเก็บผักจ้า นะคะ เพิ่นจะพาพี่น้องเก็บผักนะ ถุงมือสำหรับเก็บหนอนเอาไว้ก่อนจ้ะ เด้อผู้ใดว่างๆมาเก็บถั่วไปกินเด้อ พี่น้อง นี่ค่ะ เอาแต่พอกินพี่น้องนี่พอกินแล้วสำหรับ yakorn โอ้กล้อง yakorn มืดพี่น้องไม่เห็นหูดอก นี่เลยจ้ะ นี่ พอกินแล้วพี่น้อง เราไปเบิ่งสตรอเบอรี่ yakorn ได้ซ้ำใดปะนี่ สวน yakorn ไม่มีทางเดินแล้วพี่น้อง นี่ค่ะ จอดกัน มันไม่มีทางเดินแล้วพี่น้อง มันคือเขี้ยกับสูงเพียงแอวไก่แอวแล้วค่ะเนี่ย สวนหน่อยงามๆ มาชมเมื่อไหร่ก็บอกเลยสวยนะคะ สวยงามจริงๆไงมันโตวันโตคืนอ่ะพี่น้องเอ้ยนะคะ โตวันโตคืน เอา